สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองคนอีกก็เจออัดหน้าจอคลิปได้อีกหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็
พนมมือไว้เด้อใครจะรับ ทรัพย์รับโชครับสิ่งดีๆกับหลวงปู่นะก็ขอพนมมือตั้งจิตอธิษฐาน
วันที่4 วันเป็นวันศุกร์ผมไปถ่ายคลิป
ระลึกในสิ่งที่เราต้องการระลึกในสิ่งที่เราปรารถนา
วันนี้นะทุกคนท่าน ก็เป็นวันที่
ระลึกในสิ่งที่เราตั้งจิตตั้งใจมาจากบ้านวันนี้ขอให้จิตที่เป็นกุศล
4 วันศุกร์ แล้วก็วันนี้ก็ไปธรรมอุทยานเหมือนเดิมทุกคนทุกท่านก็ 2-3 วัน 4 วันผมไปทีนึงไปถ่ายคลิปแรกก็จะถ่ายรอบๆบริเวณธรรมอุทยานให้คุณได้ชมกันว่า
นะครับเราจะสาธุพร้อมกันกี่ครั้งนะครับ 5 ครั้งเอาให้ดังที่สุดเด้อ ถ้าเห็นหลวงปู่เดินออกมาเอาให้ดังที่สุดเด้อ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปไหมมากไหมธรรมอุทยานนะสร้างอะไรบ้างอันเนี้ยคุณทุกท่านเป็นสไตล์ผมทุกคนท่านสไตล์ของช่องบ่าวพลทองเขาเรียกนะ
นะ นี้อาจารย์วันชัยก็เตรียมสังไว้เป่านะอัญเชิญเหล่าเทพเทวดา
ก็หลวงปู่ก็ออกมารับศรัทธาญาติโยมเหมือนเดิมทุกคนทุกท่าน
นะเอาสาธุดัง
ก็ก่อนออกมาเดินออกมาหลวงปู่โยนอะไรให้รู้ญาติโยมฝั่ง ทางกุฏิที่หลวงปู่นอนนั่นนะแต่ทางที่ผมถ่ายไม่ได้โยนมาให้นะอะไรก็ไม่รู้นะก็ดูในคลิปผมเอาทุกคนทุกท่านและวันนี้ก็คนประเทศลาวข้ามโขงมาเยอะเลยนะทุกคนท่านมากราบสักการะหลวงปู่นะทำต้นเงินต้นอะไรมาให้หลวงปู่ด้วยเป็นพระป่านะ
เศรษฐีดัง โอ้โห
เอา ชมคลิปผมดีกว่าทุกคนนะฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวพลทองก็เด็กผู้สารให้ผมช่องหนึ่งช่องด้วยนะขอกดติดตามและฝากแชร์ได้แชร์ผมด้วยนะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมด้วยนะครับออกขอกราบสวัสดีนะครับผม
นี่ดังมากเลย นะ เดี๋ยวหลวงปู่นั่งก่อนนะเด้อพี่ๆนั่งรอก่อนนะโอ้ข้างๆนู้นเหมือนดูคอนเสิร์ตเลย นั่งรอก่อนพี่ เดี๋ยวเรียนเชิญนั่งก่อนนะโอ้ตื่นเต้นมากเลยข้างๆเนาะข้างหน้าก็ตื่นเต้นเหมือนกันขนาดง่วงๆอยู่ก็สะดุ้งถ้าเห็นบนจอถ้าเห็นหลวงปู่ท่านนับประคำแสดงว่าท่านอธิษฐานจิตให้พวกเราให้พวกเราเปิดกระเป๋ารับทรัพย์รับโชคเด้อขณะที่หลวงปู่นับประคำอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น บางคนรูดซิปปื๊ดออกเลย อย่าพึ่งหลวงปู่ยังไม่นั่งเลย นะ ถ้าหลวงปู่นับประคำนั้นแสดงว่าท่านอธิษฐานจิตในพวกเราเด้อ นะท่านอธิษฐานจิตในพวกเราได้ร่ำได้รวยได้มีความสุขได้เจริญศีลภาวนาขอให้รวยรวยรวยและขอให้รวยในศีลในธรรมเด้อขอให้ได้ร่วมกันต่ออายุพระพุทธศาสนาออกไปอีกนะครับนะก็ขออนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านทุกคนวันนี้หลวงปู่เย็นวันนี้หลวงปู่จะจ่ายเงินค่าที่ดินทั้งหมด29 ล้านบาทครับเอาสาธุดังๆกับบุญกับหลวงปู่ครับ เงินนำมาจากไหนก็ จากเม็ดทรายเม็ดเล็กๆที่รวมกันแล้วหล่อหลอมเป็นภูเขาที่ใหญ่โตวันนี้เกิดจากแรงศรัทธาของพี่น้องนะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อนะพี่กี่เอาไมโครโฟนมาอีกมายังครับ
ช่วงนี้สายคนมาเต็มเลยทุกคนท่าน เป็นวันศุกร์นะช่วงเช้ามามันก็ค่อยเยอะ3 โมงหา4 โมงเนี่ยคนจะออกมาเต็มเลยคุณญาติโยมนะ
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรเด้อท่านคณะ หลวงปู่อธิษฐานจิตวัตถุมงคล ก็ให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรอันเป็นมงคล เป็นลำดับต่อไป สุนันโต โพนโต เยเทวา สังฆาสมาคตานุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมินทาธิปติราเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรสพมตนทะลงวิมานเลอเดช พระที่เจ้าตุนวิเศษใส่แสงพระจันทจรแยงผลพุงตนรัศมีหงเวหา พระหัวสุรินทรา ตนมืดฟ้ามุ่งมืดหนาโทเวหนตนทะลงวิมานปราสาท ในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตลถา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปขาพญากุเวรุราเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่คู่ผู้ผาสตาบรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาททั้งพญานาคราชฟันฟังนาทีหลวง ปวงภูมิพันแรงดิ่งลันทวนพร้อมพังจักขูวิญญาณตนทะลงวิมานเวมพอ กับทางพญายมราชเจ้าหรดี นางธรณีนอนแนบน้ำโดดโดดทางนางน้อยเมขลา อันฮักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยันน้ำดุดันธรรมหินผา ในภายนายันกวางของเขตพื้นแผ่นปัตตภีโบกขรณีและยอมยา ทุกแหล่งลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกูตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลันสักทางหลวงกวางและหลวงฮีไตรพี เหนือพระใดพระดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอยุธยากำไฟขวา แดนแถวเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศห้องอาณาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนฮักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ สี่สถานหลวงเป็นเขา กับดังเทพยดาเจ้า ตนฮักษายังจตุพระธาตุพระบาท ผู้นามรอดอาจน้องหันหลวงกับดังปวงเทพดา ตนฮักษาบวรพระพุทธศาสนา ในขอบเขตขันธสีมาขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสมชุมนุมกัน ณ สถานที่นี้ เพื่อฟังคำวงข้าทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ สัพเพเทวา สักกัจจัง อาราธนังกะโรมา
Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me นันโต ธัมมสวนการโรอะยัมมนันตา ธัมมสวนการโรอะยัมมนันตา ธัมมสวนการโร อะยัมมนันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณัง
คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
โกยติทังจตา
วันที่ 4วันศุกร์
ริปุริสยุคานิอัน
คนทุกท่าน วันที่ 4 วันศุกร์นะ
ปุริสปุคารา
เดือนตุลาคม
เอสะภะคะวะโต
หลวงปู่ออกรับศรัทธาโยมและพุทธาภิเษกด้วยวันนี้มีพุทธาภิเษกเหรียญของ
สาวกสังโฆ อาหุนย โย ปาหุนยโย
ที่เห็นเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะแล้วก็เหรียญเจ้าสัวต่างๆ
ทักขิ โย อัญช เล กรณิโย อนุตตรังปุญญาเข
คนใส่เสื้อ
ตัง
สีฟ้าน้ำเงินนะอาจารย์บัญชัยนะ
กาสา เลอุเทนตยัญจากุมาเอกราชา
เร
สวรรโนปะทเวปภาโสตังตังนามาสามิหเรสวรรณปะทเวปภาสังตยัญจะโกตาวิหเรมุติวสังเกธัมมนาเวทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมะตุโมตานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปะเรตังกันตวะโมโรจรติเอสนาเปตยัญจาคุมาเอกราชา เรสวรรโนปะทเวปภาโสตังตัง
นามาสามิหเรสวานา
ปะทเวปภาสังตยาจะโคตาวิหเรมุราติงเกพรหมนาเวตกุสัพพธัม
เมเต
เมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุโพธานังนะมาตุโพ
ธิยานะโม
วิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปะเรตังกันตวะโม
โร
วาสมกัมปเย เต ชยันโตโมทิยาโมเลสัง
กยา
นังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยัน
สุชยมัง
ทะเลอปาราชิตปันรังเกสีเสมนวิโบคะเรอภิเส
เกสา
พระพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนัขตาตังสุมัง
คารัง
สุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตัง
พระม
จาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิเตเตปทาคินาปทาคินานิกตวานาลพันตเต ป ทาคิเน
สาธุทุกคนทุกท่านเราฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองเลยลูกสารให้ผมชักหนุ่มช่องเนี้ยนะผมออกกาศดีแล้วครับผม